สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพบกันทางช่องคิมนำโชคพารวย channel นะครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมตัวเลขนิมิตฝันดีของปู่เมืองเลยนะครับผม ปู่เมืองเลยก็ได้เล่าความฝันให้ฟังนะครับผมเนาะ พร้อมเลขเด็ด 3 ตัวนะครับ แล้วก็เลข 2 ตัวนะครับ ปู่ก็จับคู่ให้เรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง ครับผมแอดมินก็ขอโทษพี่น้องนะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลยทำภาพนิ่งนะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่นะครับ โทรศัพท์ของคิมนำโชคพารวยหมดนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยทำเป็นภาพนิ่งนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ปู่ก็ได้เล่าให้ความฝันนะครับ ให้คิมนำโชคฟังนะครับผมพี่น้อง ปู่ก็ได้นิมิตฝันว่านะครับ ฝันว่าเห็นชายสามหญิงสามนะครับผมพี่น้อง ได้จับปลาอยู่ในหนองสาแห่งหนึ่งนะครับ ในความฝันนะครับ ในนิมิตฝันปู่นะครับผม ครับผม ปู่ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับผม กับปู่ก็แปลเลขให้นะครับผมพี่น้อง แปลเลขให้สามตัวนี่หนึ่งคู่นะครับผมพี่น้อง สองตัวอีกหนึ่งคู่นะครับผมพี่น้อง สำหรับปู่เมืองเลยแปลให้มานะครับผมพี่น้อง ครับผมก็ถ้ามาชมนำกันนะครับผมนะ ว่าตัวเลขปู่เมืองเลยนะครับ แปลความตัวเลขให้ตัวใดนะครับผมเนาะ ตัวเลขนิมิตฝันดีนะครับผมก็มาชมนำกันนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ปู่เมืองเลยฝันนะครับเนาะ ก็เลยแปลเลขให้นะครับผม 3 นะครับผม 68 นะครับผมพี่น้อง 368 นะครับผมเนาะ แล้วก็ 67 กันไว้นะครับผมเนาะ สำหรับเลขบนนะครับผม วิ่ง 6 นะครับผมพี่น้อง ปู่ก็ได้เขียนให้นะครับ ว่าวิ่ง 6 เนาะ นะครับ สำหรับเลขบนนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับผม ปู่ให้มา 63 นะครับผม กับ 880 นะครับผมพี่น้อง นะครับผมเนาะ นิมิตฝันว่านะครับ เห็นชายสามหญิงสามนะครับผม จับปลาอยู่หนองน้ำนะครับผมเนาะ ที่ใดแห่งหนึ่งนี่แหละครับผม ปู่ลาวก็นิมิตฝันนะครับ ก็เลยได้แปลให้ทางช่องคิมนำโชคพารวยฟังนะครับผมพี่น้องเนาะ นะครับ คิมนำโชคก็ได้ทำภาพนิ่งนะครับผม เนื่องจากโทรศัพท์แบตหมดนะครับผม ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะ ก็เลยถ่ายภาพมาให้พี่น้องชมนะครับผมพี่น้อง นะครับผม สำหรับตัวเลขปู่เมืองเลยนะครับผม นะครับ แอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง ก็โปรดขอให้พี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แอดมินนำมาเป็นแนวทางซื่อๆนะครับผมเนาะ นะครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะ ที่บ่ชื่นชอบครับกับตัวเลขปู่เมืองเลยนะครับผม ก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ แอดมินบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านไหนเนาะ ชื่นชอบนะครับผม ที่มักนะครับผม กับตัวเลขปู่เมืองเลยนะครับผมเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องเนาะ เพื่อสิมีโชคมีลาภนะครับผม กับปู่เมืองเลยนะครับผมพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้นิมิตฝันดีนะครับผมพี่น้อง ครับผม ครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผม แอดมินก็ฝากแหน่เด้อนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางแอดมินแหน่เด้อนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมพี่น้อง เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับผม เลขเด็ดดังๆนะครับผมเนาะ ทางแอดมินมานำเสนอนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม แอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมเนาะ มีความโชคดีทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมเนาะ ว่าแอดมินจะตามเลขเด็ดปู่ใดมาให้แน่นะครับผม อย่าลืมนะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้นำนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ